ตอนนี้เราอยู่กันที่ถนนมนตรีสุริยวงศ์นะครับ ตำบลหน้าเมือง อำเภอเมืองราชบุรี จังหวัดราชบุรีครับ วันนี้ผมพามาดูทาวน์โฮมที่อยู่ใกล้กับโรงเรียนเบญจมราชูทิศนะครับ เพียงแค่ เจ็ดร้อยห้าสิบ เมตรเท่านั้นเองครับ ตรงจุดนี้คือหน้าปากซอยนะครับ ทางเข้าไปที่ตัวบ้านของเราครับ เป็นถนนเส้นมนตรีสุริยวงศ์ ซึ่งตรงนี้ก็จะมีทางร้านสะดวกซื้ออย่าง เซเว่นอีเลฟเว่น นะครับ มีร้านขายหมูสด เอกชัย แล้วก็มีร้านค้าร้านอาหารต่างๆอีกเยอะเลยครับ แล้วก็เส้นนี้ครับจะไปที่ตรงวัดเพลงบ้านไร่นะครับ แล้วก็ไปที่อัมพวาก็เส้นนี้ไปได้เช่นเดียวกันครับ ด้านหน้าของแปลงเรานะครับ ตรงนี้จะมีสวนเฉลิมพระเกียรติครับ ซึ่งสามารถมาออกกำลังกายเดินเล่นได้ด้วยนะครับ และจากหน้าถนนมนตรีสุริยวงศ์ครับ เราเดินเข้ามาเนี่ยประมาณ ห้าสิบ เมตรก็ถึงกับบ้านของเราแล้วนะครับ ซึ่งตรงนี้เป็นถนนคอนกรีตมาตรฐานสองเลนเลยครับ ตรงนี้ครับ ถัดออกมาจากสวนเฉลิมพระเกียรตินะครับ จะมีศูนย์พัฒนาเด็กเล็กครับ ซึ่งตรงนี้ก็เราสามารถขับรถมาบนเส้นนี้นะครับ แล้วก็วนออกหน้าโรงเรียน แล้วก็วนไปที่ถนนมนตรีสุริยวงศ์ได้เช่นเดียวกันครับ และนี่คือศูนย์พัฒนาเด็กเล็กที่ผมบอกเมื่อสักครู่นะครับเนี่ยครับเราสามารถขับรถวนทางด้านนี้เพื่อกลับรถออกไปด้านหน้าได้เช่นเดียวกันครับ แล้วก็ข้างในเนี่ยก็จะมีชุมชนหมู่บ้านอีกหลายหลังคาเรือนมากๆเลยนะครับสำหรับบ้านของเราคือหลังนี้นั่นเองครับ ข้างๆกันเนี่ยก็จะเป็นร้านขายก๋วยเตี๋ยวขายอาหารด้วยนะครับ ซึ่งอันนี้เราก็สามารถจะมาพัฒนาเป็นร้านอาหารหรือว่าขายของได้ด้วยนะครับ หรือจะเป็นที่อยู่อาศัยแบบนี้ก็สามารถทำได้ครับ เราเข้ามาดูด้านในกันครับ บ้านหลังนี้นะครับเป็นบ้านสองชั้นครึ่งครับ ตัวโถงด้านหน้าเนี่ยก็จะมีหลังคาเพดานที่สูงเลยครับ แล้วก็จะไม่โปร่งสบายนะครับ แล้วก็ถัดออกมาเนี่ยก็จะมีห้องน้ำนะครับ อยู่ด้านอยู่ด้านล่าง แล้วก็จะมีห้องครัวนะครับ ที่ต่อเติมบริเวณด้านหลังครับ อันนี้ก็สามารถประกอบอาหารด้านนี้ได้เลยนะครับส่วนห้องน้ำก็ถัดออกมาอยู่ข้างๆกันครับ เป็นห้องน้ำใต้บันไดนะครับ ซึ่งอันนี้ก็สามารถใช้งานได้ตามปกติเลยครับเราเดินไปดูชั้นสองกันบ้างครับ พอขึ้นมาครับก็จะเจอกับ ชั้นลอยที่สามารถต่อเติมเป็นพื้นที่นั่งทำงานหรือเก็บของเก็บสต็อกสินค้าได้นะครับ ซึ่งอันเนี้ยปัจจุบันครับผู้อยู่อาศัยเนี่ยเขาทำเป็นที่นอนพักพักผ่อนเล่นนะครับ ทางด้านนี้ แล้วเราเดินขึ้นต่อไปนิดนึงครับก็จะไปถึงชั้นสองของเราครับ บริเวณชั้นสองครับ ด้านหลังเนี่ยก็จะมีระเบียงสำหรับนั่งเล่นพักผ่อนหรือออกมา สูดอากาศบริสุทธิ์ด้านหลังได้ด้วยนะครับ ข้างๆกันครับก็จะมีห้องน้ำที่อยู่บริเวณชั้นสองครับสำหรับสมาชิกภายในครอบครัวใช้กันได้สบายๆเลยครับ ถัดออกมาครับ ทางด้านนี้ครับเราก็จะมีห้องนอนอยู่นะครับ ซึ่งเราต่อเติมเอาไว้นะครับ เป็นห้องนอน ตรงกลางนะครับ อีกหนึ่งห้องครับ อันนี้ก็อยู่ในพื้นที่ประมาณแปดตารางเมตรนะครับ ส่วนห้องนอนหลักนะครับอยู่ติดกับระเบียงด้านหน้านั่นเองครับ ห้องนี้ก็มีพื้นที่ใช้สอยที่เก้าตารางเมตรนะครับ ก็จะหันหน้าไปที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก แล้วก็สวนเฉลิมพระเกียรตินั่นเองครับ เราเดินกันต่อนะครับ ไปที่ชั้นดาดฟ้ากันบ้างครับ มาดูว่าเรามีอะไรไว้ให้บ้างครับ บริเวณชั้นดาดฟ้านะครับ เราก็จะมี ต่อเติมห้องเอาไว้นะครับ ด้านบนอันนี้ก็ทำเป็นห้องพระนะครับ หรือถ้าเกิดว่าใครจะต่อเติมเป็นห้องพักก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันครับ เดินออกมาครับ บริเวณดาดฟ้าเนี่ยก็จะ เรามีหลังคาเอาไว้แล้วเรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็บังแดดบังฝนได้นะครับ จะทำเป็นพื้นที่ตากผ้านั่งเล่นพักผ่อน หรือปลูกต้นไม้เพิ่มเติม อันนี้ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันครับ โดยที่เราสามารถมองวิวบรรยากาศของชุมชนแล้วก็สวนเฉลิมพระเกียรติด้านหน้านี้ได้ด้วยนะครับ สำหรับการเดินทางครับ แปลงนี้อย่างที่บอกไปเลยเราห่างจากเซเว่นอีเลฟเว่นครับก็เพียงแค่หนึ่งร้อยเก้าสิบเมตรเท่านั้นเอง จากโรงเรียนเบญจมราชาราชูทิศนะครับ ก็ห่างจากเราเนี่ยเพียงแค่เจ็ดร้อยห้าสิบเมตรครับ ใครจะเดินทางไปที่สถานีรถไฟราชบุรีนะครับ ก็เพียงแค่ หนึ่งจุดแปด กิโลเมตรเท่านั้นครับ และโรงพยาบาลราชบุรีห่างจากเรา สองจุดแปด กิโลเมตรครับ สำหรับบ้านหลังนี้นะครับ เป็นบ้านสองชั้นครึ่งนะครับ ตัวบ้านเนี่ยตั้งอยู่บนเนื้อที่ สิบสาม ตารางวาครับ อยู่ในตำบลหน้าเมือง อำเภอเมืองราชบุรี จังหวัดราชบุรีครับ มาในราคาเพียงแค่ สองล้านห้าแสนบาทเท่านั้นนะครับ ราคานี้สามารถพูดคุยต่อรองกันได้ด้วยนะครับ ใครที่สนใจก็สามารถติดต่อกับเบอร์ทีมงานที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ได้เลยครับ สวัสดีผมทีมงานต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ